บอสบิ๊กได้ออกมาพูดเคลียร์ชัดแล้วสำหรับประเด็นดราม่าน้องซีแกรมค่ะพี่น้องคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นดราม่าถกเถียงกันในโลกออนไลน์แล้วก็โลกโซเชียล ประเด็นดราม่าเรื่องอะไรเนาะสำหรับผู้ใดยังบ่ทราบเรื่องนี้เนาะก็คือเพจบ้านฮักของน้องซีแกรมอย่างเพจนะคะด้อมเต้าปลาทูเนี่ยเพิ่นได้ประกาศปิดตัวลงไปอย่างถาวรยุติทุกบทบาทของแอดมินนะคะปิดเพจปิดกลุ่มไปเลย ก็มี FC แฟนคลับนะคะตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเกี่ยวกับดราม่าน้องซีแกรมไหมที่ใส่กางเกงขาสั้นขึ้นเวทีหรือว่าจะมีปัญหาทางด้านครอบครัวสงสารน้องซีแกรมจังตั้งคำถามไปต่างๆนานาคิดเองเออเองนะคะเรื่องมันก็บานปลายเพราะมี FC บางคนนะคะอย่างที่ว่าแหละเพิ่นตั้งคำถามเองคิดเองเออเองเอาไปโพสต์เองทีนี้นะคะบอสบิ๊กเองเนี่ยก็คงเห็นคอมเมนต์เหล่านี้ เห็นคลิปนะคะที่ FC แฟนคลับไปตั้งคำถามกันเนี่ยแล้วล่ะแล้วก็เลยออกมาชี้แจงก่อนเรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้อ่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้เราออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงประเด็นดราม่านี้เนาะก็มี2ประเด็นเมื่อวานเนี่ยประเด็นเรื่องรถแห่กับประเด็นดราม่าน้องซีแกรมค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ
เอาโกกีว่าลูกเจ็บคอเหรอ
เอาพูดว่าอะไรล่ะ พูดถึงไหนแล้วเมื่อวานได้พูดถึงอะไร
คือ FC มองว่าตอนนี้หลังบ้านซีแกรม มีปัญหาเยอะมากซีแกรมจะออกจากค่ายซีแกรมจะไปอยู่ที่อื่นบอสเลยบอกว่าซีแกรมไม่ได้ไปไหนพ่อเขาไม่เป็นอะไรแม่หนุ่ยไม่เป็นอะไรคือ
อยู่นี่เลย
บ้านฮักบางทีเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเขาคือบ้านฮัก FC บางที่เขาก็มีปัญหาครอบครัวเขาก็ต้องไปอยู่กับครอบครัวเขา คือซีแกรมน่ะเขามีครอบครัวมาที่อบอุ่นมาโดยเสมอแต่คนมองว่าเขาไม่อบอุ่นเขาต้องขาดเขาต้องอะไรซีแกรมเขามีครอบครัวที่เพียบพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของความอบอุ่นเด้ แต่อาจจะไม่ร่ำรวยไม่มั่งคั่งก็ไม่มั่งคั่งเป็นเรื่องปกติ บ้านฮัก บางทีมันต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้นำบ้านเขาก็ต้องมี ผู้นำบ้านฮักเขาต้องมี
ก็เป็นเรื่องปกติของศิลปินทุกคนนะก็เหมือนตัวบอสก็เหมือนกัน
มันต้องมีการปรับเปลี่ยนไหม FC เปลี่ยนทุกปีเด้
วันนี้ มี FC คนนี้พรุ่งนี้เขาอาจจะไปอยู่กับอีกคนนึงกับอีกคนนึงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถึงบอกเราไม่สามารถไปตีตราได้ว่า FC คนนี้สมมติว่าชื่อแม่ยังดี สมมติว่าชื่อแม่กุ๊กกันว่าสมมติว่าแม่กุ๊กเป็น FC แม่ฮักของบอสนะสินบอส
แม่กู
ช่วงนี้อาจจะเป็น FC อยู่ช่วงหน้าเขาอาจจะไปชอบอย่างอื่นหรือไปติดตามอย่างอื่นหรือมีภาระอย่างอื่นมันไม่มีใครที่จะมาเป็น FC ใครได้ตลอดไปถูกไหมคะ มันอยู่ที่หลายๆองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ก็อยากให้ save เรื่องครอบครัวน้องด้วยเพราะว่า
เซฟ
คือหนึ่งครอบครัวเขาก็อาจจะไม่สบายใจว่าทำให้คนไปตีชมครอบครัวอย่าไปยุ่งเรื่องครอบครัวเขาเลยคือให้มองเรื่องซีแกรมเป็นหลัก ว่าโอเคซีแกรมมาร้องเพลง ซีแกรมสุดท้ายแล้วซีแกรมเสร็จงานต้องกลับบ้านอยู่กับครอบครัวเขาดิ ซีแกรม บ่ได้ เกิดณบ้านหลังนี้ว่าได้เป็นคนครอบครัวของนี่แต่ซีแกรมเป็นสมาชิกเป็นศิลปินในค่าย ถ้ามองเรื่อง part ความเป็นจริงเขาร้องเพลงจบปุ๊บพ่อเขาต้องมารับกลับบ้าน
ก็มองเป็นสองอย่าง มองเป็นชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการทำงาน เวลามาทำงานคุณพ่อน้องก็มารับมาส่งที่นี่ตลอดขึ้นรถหรือว่ามาทำงานมาแต่งหน้า
เอาจริงแล้วพ่อน้องมารับส่งตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เขาไม่ได้ออกสื่อเฉย
มารับมาส่ง ไม่ได้ออกสื่อเขาเพิ่งมาทำเพจทำอะไร เพื่อที่จะแบบว่าได้อัปเดตชีวิตลูกเพราะว่าซีแกรมอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบมาถ่ายคลิปตัวเองอะไรเงี้ยคุณพ่อก็อาจจะเป็นคนถ่ายตรงนั้นให้ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของซีแกรมแต่ความหมายคือว่าพาหนูครอบครัวน้องก็โตมากับคุณย่าอยู่กับคุณย่าอยู่บ้านหลังนั้นมาตั้งแต่เล็กแล้ว ถูกไหมแต่อยู่นั่นกับคุณพ่อโดยนั่นก็อยู่ด้วยกันไป
เขาเป็นช่วงการลาเหมือนกับ
แมน
โกกีกับ พ่อกับอะไรคือบางทีมันก็เป็นชีวิตแบบอย่างนี้อยู่แล้ว
มันแล้วแต่ช่วงนั่นแหละพี่น้องคะมันก็เป็นชีวิต
มีช่วงอยู่บอยู
ส่วนตัวครอบครัวของน้อง แต่ในเรื่องของเชื่อมโยงมากับการทำงานเนาะน้องก็ยังคือเก่าทุกอย่างน้องก็ยังออกงานทุกอย่างคือเก่าแต่ก็อาจจะต้องมีการวางแผนกับคุณพ่อผู้ปกครองน้องเพิ่มว่า ช่วงที่น้องปิดเทอมเนี่ยน้องมาได้100%แต่ถ้าเป็นช่วงที่น้องเปิดเทอมอย่างเช่นพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยน้องก็อาจจะ แบ่งเวลาไปเรียนน้องไปเรียนประมาณสัก70-80%ถ้ามีไหนงานที่รับไว้หรือว่างานไหน
ชุดเกี่ยวกี้คือเซ็กซี่แล้ว
อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กเองก็อยากให้ save น้องนะคะน้องซีแกรมด้วยสำหรับเรื่องครอบครัวบางคนเนี่ยก็เอาไปโยงว่าครอบครัวน้องเป็นจังซันจังซี่น้องซีแกรมแล้วก็มีครอบครัวถึงแม้ว่าครอบครัวน้องไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นตรงนี้คือที่ทำงาน วันมาทำงานก็คือวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าปิดเทอมเพราะว่าตอนนี้น้องก็ยังเรียนอยู่หลักๆน้องก็ไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมน้องก็มาอยู่ที่โตเกียวและน้องซีแกรมเองเนี่ยเป็นโลโก้ของโตเกียวมิวสิกยังไงน้องซีแกรมไม่ไปไหนแน่นอนยังอยู่ตรงนี้พี่น้องขาบางคนก็ไปบอกว่าน้องสิไปไสสิออกจากโตเกียวแล้วติชัดนะคะชัดเจนว่าน้องซีแกรมยังอยู่โตเกียวมิวสิกแล้วก็เป็นโลโก้ของโตเกียวมิวสิกส่วนนะคะ FC แฟนคลับอย่างแม่นุ้ยที่เพิ่นปิดเพจไปเนาะคือแม่นุ้ยนะคะแล้วก็ยังรักยังหอมยังหวังดีกับน้องซีแกรมอยู่เสมอที่ยุติบทบาทตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเหตุผลส่วนตัวอาจจะมีสิ่งที่ต้องไปทำเช่นเรื่องของครอบครัวธุรกิจการงานของเราที่เราต้องไปเฮ็ดไป support นะคะอาจจะบ่ได้มีเวลามาดูตรงนี้ก็ได้สำหรับเหตุผลนะคะของแม่นุ้ยแต่แม่นุ้ยยังรักยัง support น้องซีแกรมอยู่เสมอพี่น้องคะสำหรับบอสบิ๊กค่ะพี่น้องคะแล้วก็เป็นผู้บริหารที่ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมี สำหรับบอสบิ๊กค่ะพี่น้องขา ลาวก็เป็นผู้บริหารที่ไม่นิ่งเฉย บ่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกระแสดราม่า จะดราม่าโตเกียวมิวสิคหรือว่าดราม่าศิลปิน ลาวก็บ่นิ่งเฉยออกมาไลฟ์พูดชี้แจงประเด็นต่างๆนะคะ ซัพพอร์ต เซฟ FC เซฟแฟนคลับ แล้วก็เซฟศิลปิน ถือว่าเป็นผู้บริหารที่นะคะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็เก่งในเรื่องของการบริหารพัฒนาบริหารอีหลีพี่น้องคะ ชื่นชมบอสบิ๊กจริงๆเนาะ สำหรับสุดท้ายนี้ค่ะพี่น้องคะ สาวไอก็ขอฝากนะคะ EP ล่าสุดนะคะ โปงลางออนซอน จะได้ใครมาเป็นศิลปินรับเชิญ เพิ่นก็ปล่อยทีเซอร์ไปแล้ว ทีเซอร์เนี่ย FC แฟนคลับก็พูดถึงเนาะ ถือว่าทำได้ดีมากเลยจริงๆนะคะ เป็นทั้งเหมือนแบบว่า MV เป็นเหมือนภาพยนตร์เด้ สำหรับทีเซอร์โปงลางออนซอนนี่พี่น้องคะ ฝาก FC แฟนคลับนะคะ ไปซื้อบัตรกลุ่มปิด ไปชมกันหลายๆเด้อ เป็นกำลังใจให้กับน้องซีแกรม บอสบิ๊ก โตเกียวมิวสิค แล้วก็ศิลปินทุกคนนะคะ สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ